ถ้าเฮาปลูกกล้วยแล้วแล้วเนาะครับเพื่อนๆนอกจากเฮาสิได้กิน หน่วยของเขาแล้ว เฮาก็ยังใส่ ประโยชน์จากลำต้นของเขาจากใบของเขาเนาะครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้นะครับเฮาก็มาพ้อกันอยู่ที่ไร่นาสวนผสมเนาะครับเพื่อนๆมื้อนี้ บรรยากาศดีดีครับ มีลมเย็นสวยๆเลยครับผม มื้อนี้นะครับ บ่ต้องแปลกใจครับผมว่าเป็นหยังถึงมาอยู่ที่สวนกล้วยเนาะครับผมก็เพราะว่าเฮาสินำประโยชน์จากต้นกล้วยเนาะครับผมที่ตัดเครือแล้วครับผม ไปใส่ประโยชน์เนาะครับผมเพราะว่าต้นกล้วยนะครับที่เฮาตัดเครือของเขาออกไปแล้วนะครับเพื่อนๆเฮาสินำลำต้นของเขานะครับ ไปใส่ประโยชน์ครับผมเพราะว่าเฮาสิบ่ทิ้งให้สูญเปล่านะครับมาครับ มาเบิ่งกันเลยครับว่าเฮาสิใส่ประโยชน์จากต้นกล้วยของเฮาแบบใดเนาะครับผม นี่ครับ นี่ครับผมก่อนอื่นนะครับเฮาสิมาตัด ต้นกล้วยของเฮาออกก่อนนะครับผม ลำต้นเนาะครับ เสร็จจากการที่เฮาตัดเครือของเขาออกแล้วเนาะครับเพื่อนๆ บัดนี้เฮาก็สิใส่ ลำต้นของเขาเนาะครับ ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับเพื่อนๆ นี่ครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆ นี่ครับผมบัดนี้เฮาก็สิ เอา เป็นเขาไปเอากาบแห้งออกจักหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาเอากาบแห้งออก จักหน่อยก่อนครับเพื่อน ครับเขาลอกกาบแห้งออกจักหน่อยก่อนครับ วันนี้เขาสีน้ำ ต้นกล้วยเนาะครับ มาใส่ใจ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับเพื่อนๆลำต้นของเขา มีประโยชน์มากกว่าที่เฮาคิดเนาะครับเพื่อนๆนี่ครับ วันนี้เฮาก็สิมาตัดเนาะครับผม วันนี้เฮาก็สิมาตัดออก ให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆเนาะครับเพื่อนๆ ตัดออกให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆบัดนี้ นี่ครับเพื่อน เราจะมาตัดออกไปเนาะครับ ตัดออกให้เป็นชิ้นเล็กๆหั่น เพราะว่า ลำต้นของเขาเนาะครับ อย่างที่เฮารู้กันครับเพื่อนว่า มีประโยชน์มาก ถ้าเฮา นำเอาไปใส่เนาะครับผม นี่ครับ นี่ครับเพื่อน นี่ครับเฮาสิมาใส่ประโยชน์ จากลำต้น ต้นกล้วยเนาะครับผม หลังจากที่เฮา ตัดเครือออกไปแล้วเฮาก็สิบ่เอาทิ่มให้ เสียประโยชน์เนาะครับผม อ๋อ ขอเอาเปลี่ยนข้างก่อนนะครับ ด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนข้าง ถุงมือห่อจักหน่อยก่อนครับ นี่ครับ ครับเพื่อนๆรออีกสักครู่นะครับ รออีกสักครู่เฮาตัดให้แล้วๆก็นะครับผม นี่ก็คือ อีกหนึ่งขั้นตอนเนาะครับ ของการนำต้นกล้วย มาใส่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับเพื่อนๆหลังจากที่เฮา ตัดเครือของเขาออกไปแล้วนะครับ เพราะว่า ลำต้นของเขาเนาะครับ มีประโยชน์ แล้วก็เป็นปุ๋ย ชั้นดีเลยครับเพื่อนๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆบัดนี้เฮาก็สิ นำเอาเนาะครับ เศษกล้วย ที่เฮาหั่นไว้นี่เนาะครับผม เพื่อที่จะไป ใส่ ประโยชน์สูงสุดของ ลำต้น ของ ต้นกล้วยของเฮาเนาะครับหลังจากที่เฮา ตัดเครือออกไปแล้วครับผม เพราะว่า อย่างที่เฮารู้ๆกันทุกๆคนเนาะครับผม ต้นกล้วยเขาสามารถที่จะ
ต้นกล้วยที่เราตัดเครือแล้วบ่ว่าสินำไปเป็นปุ๋ยก็ดีเนาะครับ ต้นกล้วยมีประโยชน์มากมาย และนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เรานำต้นกล้วยมาใช้ประโยชน์เนาะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ ว่าผมสิเอาต้นกล้วยที่ตัดเครือแล้ว แล้วเราสิไปใช้ประโยชน์แบบใดเนาะครับผม เพราะว่านี่อาจจะเป็นอีกวิธีที่เพื่อนๆคิดบ่ถึงเนาะครับ
นี่ครับเพื่อนๆกับใบของเขาเนาะครับเขาหั่นแตกๆไว้แล้ว สามารถที่จะ นำเอาไปใส่ประโยชน์เพื่อ บ่ให้สูญเปล่าเนาะครับผม ถ้าเฮาปลูกกล้วยแล้วแล้วเนาะครับเพื่อนๆนอกจากเฮาสิได้กิน หน่วยของเขาแล้ว เฮาก็ยังใส่ ประโยชน์จากลำต้นของเขาจากใบของเขาเนาะครับเพื่อนๆ สามารถเฮ็ดเป็นปุ๋ย ก็ได้ชั้นดีเลยครับผม แล้วนี่ก็เป็นอีก วิธีหนึ่งเนาะครับผมที่เฮาสิ เอา ต้นกล้วยเนาะครับ เพื่อที่จะไป ใส่ประโยชน์เนาะครับผม มาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเฮาตามผมมาเลยครับ นะครับเพื่อนๆบัดนี้เฮาก็สิเอาไป หมองของเฮาเนาะครับผม มาครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ ตามมาครับเพื่อนๆนี่เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เฮาสามารถที่จะ นำต้นกล้วยของเฮาเนาะครับ ที่ตัดเครือแล้วนะครับ เพื่อให้เขา มีประโยชน์นะครับผมนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนนี่ครับผม คือการบำบัดน้ำเนาะครับผม บำบัดน้ำบาดาลเนาะครับ ก่อนที่จะ ลงบ่อผักของเฮาเนาะครับผม กับเฮาเทลงไปเลยครับ
หนึ่งอาทิตย์เราเติมครั้งหนึ่งเนาะครับเพื่อนๆ
นี่ นี่ครับผมเพื่อน มาครับเข้าไปเอาอีกครับไปเอาอีกบัดนี้ ครับเอาอีกเอาให้หมดเลยครับเพื่อน นี่คือ การที่เฮา ตัดเครือออกแล้วเนาะครับ ลำต้นของเขาเฮาก็สิ นำไปใส่ ประโยชน์สูงสุดของ ต้นกล้วยเนาะครับเพื่อนๆนี่ครับผม มาครับอันนี้ ตามมาครับเพื่อนๆ น้อยนึงนะครับ นี่ครับผม มาแล้วเราก็สีมาเติมนะครับผม นี่ครับ นี่แหละครับเพื่อนๆเรามาเติมสารอาหารเนาะครับผม หนึ่งอาทิตย์เนาะครับเรามาเติมครั้งหนึ่งเนาะครับผมเพื่อที่จะให้ ลำต้น ต้นกล้วยของเฮานี่เนาะครับ ต้นกล้วยมีรสฝาดอยู่แล้วเนาะครับ
ต้นกล้วยของเฮาที่ตัดเครือแล้วเนาะครับเฮาสินำมาใช้ประโยชน์บำบัดน้ำจะช่วยในเรื่องน้ำเค็มน้ำกร่อยได้ดีเนาะครับเฮ็ดให้น้ำของเฮานำไปใช้กับพืชต้นไม้ได้ครับ
สามารถที่จะ บำบัดน้ำ บาดาลเนาะครับผมที่มีรสชาติเข้มรสชาติก้อยเนาะครับผมให้เขา มีสารอาหาร
นำน้ำไปใช้ประโยชน์ได้
ให้กับพืชผักของเฮาเนาะครับผมนี่เป็นการ บริหารจัดการต้นกล้วยให้มีประโยชน์สูงสุดว่าต้นกล้วยของเฮาเนาะครับ มีประโยชน์มากแค่ไหนเนาะครับผมจะเป็นปุ๋ยชั้นดีแล้วนะครับเขายังช่วยในเรื่องบำบัดเพื่อที่จะบำบัดน้ำบาดาลเนาะครับผม หนึ่งอาทิตย์เนาะครับ เฮาเติมครั้งหนึ่งครับผม มื้อนี้เนาะครับเฮาก็เลยมา จัดให้เขาอีกรอบนึงเนาะครับผม น้ำบาดาลของเฮาเนาะครับเพื่อนๆถ้าเฮา เปิดปุ๊บ ลงบ่อเลยเนาะครับน้ำก็สิมีรสชาติเค็มรสรสชาติก้อยเนาะครับเพื่อนๆแล้วก็สิ บ่สามารถที่จะนำไปรดพืชต้นไม้ของเฮาได้เนาะครับผม เพราะว่า น้ำตรงนี้นะครับของผมนี่สิมีรสชาติก้อยเนาะครับ บ่ถึงกับเข้มครับผมน้ำเข้มน้ำก้อยนะครับผมถ้าเฮา เปิดออกมาปุ๊บบำบัดก่อนลงบ่อเนาะครับผมเพื่อที่จะให้น้ำของเฮามีประโยชน์พอที่จะไป รดพืชต้นไม้เนาะครับผมเพราะว่าถ้าเฮาเปิดปุ๊บแล้วแล้วเนาะครับ เฮาเอาไป รดพืชต้นไม้ของเฮาเลย พืชต้นไม้ของเฮาเนาะครับ เขาก็สิมีใบเหลือง แล้วก็สิแห้งเหี่ยว บัดนี้นะครับอีกจักหน่อยเขาก็สิตายเนาะครับผมเพราะฉะนั้นเนาะครับก่อนที่เฮาสินำน้ำ บาดาลเนาะครับ รดกับพืชต้นไม้ของเฮา เฮาก็ต้องบำบัดเขาก่อนเนาะครับผมบำบัดให้เขามีสารอาหาร อาจจะบ่เพียงพอกับที่พืชต้องการเนาะครับ แต่ว่าก็ยังดีกว่าที่เฮาเปิดปุ๊บ แล้วนำไปใส่ปั๊บเลยเนาะครับผมมีบ่อบำบัดก่อนลงบ่อเนาะครับผมนี่เนาะครับเป็น กระชังเนาะครับผมที่เฮ็ดไว้เพื่อที่จะบำบัดน้ำก่อนลงบ่อเนาะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้นำด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมคลิปนี้เนาะครับเฮามา นำประโยชน์จากต้นกล้วยมาใส่ บำบัดน้ำหรือว่าทำปุ๋ยเนาะครับผม ข้อดีของเขามีมากมากกว่าที่เฮาคิดเนาะครับผมก็ขอบคุณครับเพื่อนๆครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับ